สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Whan GoodCar อีกแล้วนะคะ คัดรถสวยรถคุณภาพมาให้ทุกคนได้เลือกชมกันอีกแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครอยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหวานทำรีวิวให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ สำหรับวันนี้นะคะ หวานจะพามาดูรถเข้าใหม่นะคะ สดๆร้อนๆเลยคันนี้นะคะ ยังไม่ได้ลงสื่อที่ไหนมาก่อนนะคะ คันนี้ก็คือซื้อมาสภาพแบบไหนนะคะ ก็คือรีวิวให้เห็นกันจะๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี Sigma โฟร์ เป็น โฟร์ wheel นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนใช้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย อันนี้คือยังไม่ได้มีการเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะคะ เรามารีวิวให้ดูกันแบบนี้สดๆกันไปเลยนะคะ คัดรถสวยรถคุณภาพจริงๆค่ะ นี่ รถเข้าใหม่นะคะ สภาพป้ายแดงสวยกริบน็อตไม่มีขยับสักจุดเลยนะคะ เดี๋ยวหวานพาไปดูตัวรถกันนะ สำหรับคันนี้นะคะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะ เรามาดูในส่วนของไฟหน้า ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็ไฟเลี้ยวจะมีอยู่ด้านข้างทั้งสองข้างเลยนะคะ นี่ด้านหน้าก็จะแบบโฉบเฉี่ยวสวยแบบนี้เลยนะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ เจ้าของเก่าแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวหวานเปลี่ยนยางให้ใหม่นะ เอาให้แบบใช้งานกันไปได้ยาวๆเลยนะคะ โอเค แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตรงกระจกข้างมาให้ด้วยนะคะสำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ สำหรับตัวรถคันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะคะ อันนี้ยังไม่เคยมีการทำสีมานะคะ ก็คือรีวิวให้เห็นสภาพเดิมๆกันแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ นี่ นะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะ แล้วก็นี่ค่ะมาดูในส่วนของช่วงล่างกันบ้างนะคะ ตัวนี้ก็มียางอะไหล่ให้ด้วยนะ ช่วงล่างก็เดิมๆเลยค่ะ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะคะคันนี้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวอันนี้หวานเปิดฝาท้ายให้ดูนะคะ ตัวนี้เราสามารถใช้มือเปิดหรือว่าจะเปิดจากกุญแจตรงนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบออโต้เลยนะ แล้วก็มาดูด้านในกันค่ะ ด้านในเนี่ย ถ้าสมมติว่าอยากขนของเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ก็สามารถพับเบาะไปได้อีกนะคะ นี่ด้านในก็กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า อันนี้หวานให้ดูหัวน็อตนะคะ ไม่เคยมีการไข ไม่เคยมีการแกะนะคะ คันนี้สภาพสวยเดิมจริงๆค่ะ เดิมทั้งคันนะคะ คันนี้สภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะ โอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะปิดฝาท้ายนะคะ แค่กดปุ่มตรงนี้นะ หนึ่งทีเท่านั้นค่ะ แล้วเราก็ถอยออกมานะ เขาปิดให้อัตโนมัติเลยนะคะ นี่ปึ๊บ แล้วก็ไปดูนี่ค่ะ โลโก้ Sigma โฟร์ นะคะ คันนี้ค่อนข้างหายากอยู่เหมือนกันนะ ก็รีบๆจับจองกันเข้ามานะคะ สีก็จะได้สีขาวมุกแบบนี้ไปเลยนะคะ อ่าอันนี้หวานเปิดเบาะด้านหลังให้ดูนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็สามารถเปิดเบาะ ขึ้นไปนั่งได้สบายๆได้เลยนะคะ ใช้มือเดียวเปิดได้เลย อันนี้หวานใช้มือเดียวนะ นี่ สำหรับสายครอบครัวนะคะ บรรจุคนเยอะๆนะคะ นี่ขึ้นไปนั่งด้านหลังได้สบายๆแบบนี้เลย นะคะ โอเค แล้วก็สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น keyless แล้วนะคะ ก็สามารถกดปุ่มตัวนี้เปิดรถได้เลยนะ เอากุญแจใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ นี่ แล้วก็กระจกข้างนะคะ ตัวนี้เป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดปุ่ม Start ได้เลยนะ ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ด้านหลังก็กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ อ่า เบาะเนี่ยสภาพยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ค่ะ เดี๋ยวหวานสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์ไปพร้อมๆกันนะคะ คันนี้เลขไมล์จะอยู่ที่ แป๊บแป๊บ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะคะ ถือได้ว่าใช้งานน้อยมากๆนะคะ ใครได้คันนี้ไปเนี่ย เหมือนได้ป้ายแดงจริงๆนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็น multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมี Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Paddle Shift นะคะ นี่ พร้อมใช้งานสะดวกสบายแบบนี้กันไปเลยนะคะ อ่า แล้วก็หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอของเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นจอสัมผัสนะ แล้วก็ในส่วนของแอร์คันนี้เป็นแอร์ออโต้นะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ค่ะขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ ว่าใช้งานแบบไหนนะคะ ขับสองขับสี่ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วมาให้ด้วยนะคะ อ่า นี่ที่จุของก็ครบๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่หวานเข้าเกียร์ อาร์ ให้ดูนะ นี่เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ หวานจะให้ดูนะคะ book คู่มือ service book ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยให้กุญแจสำรองมาด้วยนะคะ ก็คือทุกอย่างแบบครบจริงๆนะคะ นี่ให้ดูประมาณนี้เลยนะคะ คู่มือการใช้งานระบบนำทางคู่มือใช้รถอยู่ครบหมดทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ซีลพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะ คือมันใหม่มากๆนะคะ อ่า นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ ตัวนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดกระจกมานะคะ ไฟก็จะติดอัตโนมัติเลยนะคะ แบบนี้นะ อ่า สวยๆแบบนี้กันไปเลย อ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่วี นะคะ Sigma โฟร์ เป็น โฟร์ Wheel นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ นี่ก็คือพร้อมใช้งานมากๆ พร้อมลุยมากๆนะคะอ่าอันนี้หวานไล่หัวน็อตให้ดูนะคะ ไม่เคยมีการไขไม่เคยมีการแกะจริงๆนะคะ อันนี้รีวิวแบบสภาพเดิมๆเลยยังไม่ได้มีการเก็บงานเลยนะคะ ทุกคนสามารถมาไล่ดูไล่เช็ค อยากดูตรงไหนหวานยินดีให้ดูทุกจุดเลยนะคะเพราะสภาพสวยจริงๆค่ะคันนี้อ่าอันนี้ให้ดูหัวน็อตนะ คือเดิมจริงๆค่ะ สวยเดิมทั้งคันคันนี้นะคะ แล้วก็ไม่พอค่ะของหวานรับประกันเกียร์เครื่องระบบไฟฟ้าให้อีก สาม เดือนนะคะ มาซื้อรถกับหวานของแถมจุกๆแน่นอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคากันบ้างนะคะ คันนี้ป้ายแดงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนนะคะ โดยประมาณนะคะ แต่ว่านี่ค่ะ ราคามือสองนะคะ ลดลงไปเยอะมากๆนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ ตัวนี้อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ราคานี้สภาพสวยป้ายแดงขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดจริงๆค่ะสำหรับใครที่อยากซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์สามารถทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ คันนี้ถ้าสมมติว่าซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ราคาผ่อนต่อเดือนจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันแปดร้อย โดยประมาณนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ใครที่เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ หรืออยากจะวางเงินดาวน์ได้เลยค่ะ เพราะว่าค่างวดก็จะถูกลงนะ อ่า นี่สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่กรุงเทพนะคะ หรือบริเวณใกล้เคียง อยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ สามารถนัดวันกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดแต่ไม่สะดวกมาดูรถนะคะ อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะ ทักไลน์โทรหาหวานได้เลยนะคะ เดี๋ยวหวานรีวิวเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็มีบริการฝากเซ็นไฟแนนซ์ต่างจังหวัดให้ด้วยนะคะอ่าลองทักมาปรึกษากันก่อนนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะอ่าต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของกันแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย